สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ในหัวข้อใครที่กำลังคลั่งรักคุณ คุณเจอเขาหรือยังนะคะ เรามาดูกันเลยว่าใครที่ส่งพลังงานความคลั่งรักมาถึงคุณ คนที่คลั่งรักคุณค่ะ ไพ่ใบนี้ Purity Cheerfulness และ Innocence คนที่มีจิตใจน่ารักนะคะ เป็นคนที่เบิกบาน แล้วก็เป็นคนที่มีความจริงใจใสซื่อนะคะ แล้วก็เป็น cheer up นะคะ คอยเป็นกองเชียร์ เป็นคนสนับสนุนคุณตลอดเลย เป็นทีมเดียวกันกับคุณ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของดอกเดซี่นะคะ เป็นเหมือนกับคนที่เขาอยากจะให้คุณมีความสุขทุกๆเวลาเลยนะ เป็นพลังงานของความน่ารักสดใสนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ของ Strength นะคะ คนที่มีความชัดเจนมั่นคง Strength of Character and Moral Integrity นะคะ เป็นคนที่มีความชัดเจน คนคนนี้เนี่ยเขาแสดงออกกับคุณชัดเจนเลยนะ ในตอนนี้เหมือนกับเขาก็ค่อยๆที่จะเปิดเผยหัวใจกับคุณแล้วนะคะ Pink Rose ไพ่ดอกกุหลาบสีชมพู Grace and Sweetness เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วเป็นคนที่มีความ หวานนะคะ อาจจะเป็นหวานใจของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความ ตะมุตะมิคลั่งรัก ชอบพูดคำหวานๆกับคุณ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะเลี่ยนไปสักนิดหนึ่ง หรืออาจจะดูเขาคลั่งรักคุณมากมายเลยนะคะ แต่เขาเป็นคนแบบนี้นะ ด้วยพื้นฐานของเขาเนี่ย เป็นคนที่มีหัวใจรักที่เหมือนเด็กๆค่ะ เขาอาจจะดูเหมือนกับ ภายนอกเนี่ยดูเหมือนแข็งแรงเข้มแข็งนะคะ character เขาจะดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง นะ แต่ว่าจริงๆแล้วจิตใจของเขาค่ะ มีความ innocent เหมือนเด็กๆเลย เหมือนเด็กน้อยเลยนะคะ แล้วก็ชอบหยอดคำหวานกับคุณ บางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกว่า แปลกใจที่เขามีมุมแบบนี้ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่กุหลาบสีแดง ไพ่ใบนี้ Hidden Secret นะคะ เป็นคนที่เก็บซ่อนความปรารถนาของคุณไว้ คนใน ความลับ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณนั้น มีความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่สองคน แล้วเขานั้น ปรารถนาคุณมากๆนะคะ มีการแสดงออกแบบที่บางครั้งก็รู้สึกว่าอยากจะบอกกับคุณให้รู้ถึงความในใจความต้องการที่ชัดเจน แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะคะ กับความรู้สึกที่แท้จริงในใจของเขานะคะ ไพ่ใต้สำรับ Iris ค่ะ ไพ่ใบนี้ Rainbow and Message สายรุ้งและข้อความนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณนะคะ ด้วยความที่เป็นเรนโบว์เนาะ สายรุ้งเนี่ยย่อมมาหลังจากพายุพัดผ่านหรือหลังจากที่ฝนโปรยปลายนะคะ คนที่อยากจะบอกรักคุณแบบหวานแหววนะคะ คนที่อยากจะมี ข้อความดีๆนะคะ อยากจะเปิดเผยใจ อยากจะคุยกับคุณด้วยภาษารักตลอดเลยนะคะ คุณกับเขาอาจจะสื่อสารกันส่วนใหญ่เนี่ยผ่านทางข้อความนะ message นะคะ ก็เป็นการสื่อสารกันด้วยความรักด้วยใจรักนะคะ เรามาเปิดไพ่ดูกันต่อเลยว่าคนที่เขากำลังคลั่งรักคุณเนี่ยนะ เขาเป็นใครแล้วคุณเจอเขาหรือยัง ดูแล้วเขาเป็นคนที่เก็บซ่อนความปรารถนาที่มีกับคุณไว้นะคะ จริงๆแล้วมากมายกว่าที่เขาแสดงออกมาอีกนะคะ มาดูกันเลย วันนี้จะใช้นะคะ ใช้ไพ่ Instagram Tarot นะคะ มาดูกันว่าใครที่กำลังคลั่งรักคุณ คุณเจอเขาหรือยัง มาดูกันก่อนเลย เปิดดูก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้ King of Pentacles คนที่มีความมั่นคง คนที่มีฐานะการงานการเงินมั่นคง แล้วก็อยู่ใน สถานการณ์ที่ รอคอยนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อาจจะ material สักหน่อยหนึ่ง เป็น material person นะคะ อาจจะชอบช้อปปิ้งนะคะ สายเปย์นะ เห็นไหมคะ King of Pentacles เนี่ยเขาอาจจะชอบใช้ของแบรนด์เนมนะ แล้วเป็นคนที่มีฐานะการงานการเงินมั่นคงดีด้วยนะคะ ในตอนนี้สถานการณ์ของเขาเหมือนกับว่ากำลังรอคอยอยู่ กำลังอดทนรอคอยบางสิ่งบางอย่างให้บรรลุเป้าหมาย แล้วก็รอสิ่งที่เขาทำไว้ให้ออกดอกออกผล รอคอยสิ่งที่ทำไว้ รอคอยการเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือกำลังรอคอยที่จะดูสถานการณ์ นะคะว่าจะเป็นเช่นไรต่อไปนะ มีการรอคอยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ใครกำลังคลั่งรักคุณคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Queen of Cups คุณเป็นที่รักแน่นอน เขารักคุณนะคะ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนมีเมตตา คุณเป็นคนที่ มีความอ่อนหวาน แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าเข้าหาแล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น มีพลังงานของความเป็นแม่อยู่ในตัวนะคะ เขารู้สึกปลอดภัย อบอุ่นหัวใจทุกครั้งเลยที่ได้คุยกับคุณน่ะ คุณเหมือนเป็นความสุขหนึ่งเดียวที่เขามี นี่คือลักษณะตัวตนของเขานะคะ ตัวตนที่เขามองคุณนะคะ โอ้ The Emperor ชาวต่างชาติได้นะคะไพ่ The Emperor คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลย เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น เป็นคนที่มี ความชัดเจนในตัวเอง ลักษณะภายนอกเขาเนี่ยแหละค่ะที่จะแสดงออกมาให้คุณรู้ว่าเขาเป็นพลังงานที่ มั่นคงอ่ะ เป็นเพศชายศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Emperor นี่คือเป็นพลังงานของ masculine นะคะ ใครคนนี้เนี่ยเป็นผู้นำองค์กร เป็น CEO เป็นประธานหรือ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ สูงส่งนะคะ ต้องบอกว่าสูงส่งเลยนะ ถ้าตอนนี้ยังไม่เป็นแบบนั้น แล้วในอนาคตเนี่ยมีเกณฑ์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าดวงชะตาเขาเนี่ยเป็นดวงของคนที่จะมีการงานฐานะการเงินที่มั่นคง แล้วก็จะได้เป็นผู้นำคนอื่นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะชอบควบคุมบงการสักหน่อย เป็นคนที่ชอบ control นะคะ เป็นออกแนวคนที่ ไม่ชอบอะไรที่ตัวเองนั้นควบคุมไม่ได้นะคะ เขาชอบสถานการณ์ที่เขาสามารถจะ รู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ จริงๆตัวเขาเป็นคนที่จัดการปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมาก แต่ด้วยความที่เขาเป็นภาวะผู้นำสูงนะคะ เขาก็จะชอบอะไรที่จะต้องมีแผนวาง plan เอาไว้ว่าจะทำอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไป The High Priestess ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของนักบวชหญิงระดับสูง ราชินีพระจันทร์ คุณกับเขาเนี่ยนะคะ เป็นคู่ทางจิตวิญญาณแล้วล่ะนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ สัมผัสถึงความรู้สึกภายในกันได้ คุณเจอกันครั้งแรกเนี่ย คนคนนี้เขาหลงเสน่ห์คุณมากเลย คุณรู้ไหมคะว่า เขาเนี่ยแสดงออกมาอาจจะดูนิ่งๆ ดูเฉยๆกับคุณ แต่ภายในใจของเขานั้นนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหา คุณเป็นคนที่เขาเดาไม่ออกอะเดาทางไม่ออก ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่ชัดเจนนะ ชอบอะไรที่มันเคลียร์แล้วก็ เห็นชัดๆไปเลย แต่พลังงานของคุณเน่ะเป็นพลังงานที่น่าค้นหามากๆ คุณมีเสน่ห์ลึกลับ ภายนอกเนี่ยนะคะ ลักษณะของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ดูใจดีเข้าถึงง่าย เป็นคนที่ดู friendly แล้วก็มีความเมตตากรุณา คุณอาจจะดูซื่อๆในสายตาเขานะคะ ตอนแรกๆเนี่ยเขามองคุณเป็นคนที่ ดูแล้วน่าจะไม่มีอะไรแหละ ก็คงจะเป็นคนที่ใจดีน่ารักแล้วก็พูดคุยได้นะคะ แล้วพอรู้จักกันไปสักระยะเนี่ยมองว่าเขาคนนี้เนี่ยสัมผัสได้นะคะ ถึงความมีเสน่ห์ที่ลึกลับของคุณ คุณกับเขาเนี่ยนะคะ มองว่ารู้จักกันแต่เป็นความรักที่ทางไกลอ่ะเป็นรักที่อยู่ห่างกันนะ The Emperor นะคะ ชาวต่างชาตินะ หรืออาจจะ เป็นคนที่ไปอยู่ห่างไกล เป็นชาติเดียวกันก็ได้ แต่ว่าอยู่ไกลมากๆเลยนะคะ อยู่ไกลกัน The Emperor จริงๆ Emperor เนี่ยก็คือความแตกต่างอยู่แล้วนะคะ ไพ่ของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ Queen of Wands คนคนนี้เขามองคุณทำงานเก่งมากเลยนะคะ คุณเป็น working woman นะคะ ในสายตาเขาไม่ว่าจะในตอนนี้หรือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ มองว่าเขารู้จักคุณแบบที่ รู้ในมุมของเขาน่ะ นะคะ อาจจะเป็นการที่ส่องดูคุณตามโลกโซเชียลมีเดียนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย Queen of Wands นะคะ มีไพ่มีถือไม้เท้าแล้วก็มีรูปกล้องนะคะ รูปการถ่ายรูปเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นการที่ดูกันในโซเชียลมีเดียนะคะ เขาอาจจะเคยมากดไลค์รูปคุณตอนที่คุณกำลังทำงาน หรือว่าตอนที่คุณโพสต์รูปอะไรที่เกี่ยวกับคุณกำลังโฟกัสนะคะ อยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว มันดูมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเลยค่ะ คนคนนี้เนี่ยเป็นพลังงานผู้นำนะ แล้วเขาชอบมากๆเลยนะคะ พลังงานของคนที่มีความกระตือรือร้นในการทำงาน แล้วไม่ได้โฟกัสอยู่กับเรื่องที่ เป็นการโพสอะไรเล่นๆเรื่อยๆเปื่อยๆค่ะ เขาชอบที่คุณมี activity ในแต่ละวันในการโฟกัสไปกับเรื่องของสิ่งที่สำคัญในชีวิตนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Happy Squirrel นะคะ เป็นไพ่พิเศษนะ คนคนนี้เขา รู้สึกว่าคุณนั้น น่าสนใจนะคะ เป็นคนที่พิเศษ เป็นหมายถึงว่าตัวตนของคุณค่ะ พิเศษ เขาเดาคุณไม่ออก เขา คลั่งรักคุณเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นอย่างไร และพลังงานเขาเนี่ยเป็น Emperor เป็นคนที่สามารถที่จะมองคนได้ทะลุปรุโปร่ง คนคนนี้เนี่ยดูคนออกนะคะ แต่กลับกลายเป็นคุณน่ะทำให้เขารู้สึกอยากจะค้นหา อยากจะรู้ว่าที่แท้แล้วจริงๆแล้วคุณนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ คุณดู ใจดี คุณอาจจะมีรอยยิ้มที่สดใส แต่อีกในหนึ่งเวลาคุณทำงานนะคะเนี่ย คุณมุ่งมั่นมากๆ แล้ว อีกมุมหนึ่งของคุณก็มีความลึกลับ คุณอาจจะเป็นคนที่เซ็กซี่นะคะ คุณอาจจะมีความเซ็กซี่เล็กๆ ไม่ใช่ว่าไป มีโพสรูปที่ดูล่อแหลมอะไรแบบนั้นนะ แต่ดูเหมือนกับเขามองคุณว่า คุณมีอะไรที่น่าค้นหามากกว่าที่ตาเห็นน่ะนะคะ คือคุณไม่จำเป็นจะต้องโชว์อะไรเลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจโดยการที่ เปิดเผยรูปร่างตัวเองลักษณะหรือทำอะไรที่เหมือนกับเป็นการ เรียก พลังงานอื่นๆ หรือว่าทำอะไรเพื่อเชิญชวนหรือโพสอะไรที่เป็นแนว ความขาดแคลนหรือคนที่ต้องการคนมาสนใจอะไรแบบนี้ค่ะ คุณไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ คุณไม่ใช่แบบนั้นเลย ไพ่9เหรียญเนี่ยเห็นไหมคะ คุณเลอค่ามากๆเลยนะ พลังงานที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย คนนี้เขามองคุณดีมากนะคะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆเลย เป็นคนที่ ถ้าใครได้ไปเป็นคู่เนี่ยนะคะ ไม่แคล้วจะหวงแหนคุณสุดๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เติมเต็มตัวเองได้นะคะ คุณดูแลตัวเองได้ดีมากๆค่ะ คุณมีกิจวัตรที่น่าสนใจ คุณมีความรู้ คุณฉลาด คุณซับซ้อนและลึกลับในตัวเอง บางครั้งเนี่ยนะ มองว่าการที่เขามองคุณดีขนาดนี้เนี่ย คุณกับเขาน่าจะรู้จักกันแล้วเคยคุยกันนะคะ มีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่าการที่เขาจะรู้ถึงคุณแล้วมองคุณในแง่ดีแบบที่มีความลึกซึ้งด้วยนะคะ แบบนี้มองว่าน่าจะเป็นการที่เขานั้นได้รู้จักตัวตนคุณมาแล้ว แล้วก็ยังมีมุมอื่นๆที่ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเลยอะค่ะ การที่คุณเป็นคุณแบบนี้นะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขายิ่งอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ อยากจะเรียนรู้คุณ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ King of Cup นะคะ คนที่ใจดี แต่ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของอุปสรรคนะคะ เขาอยู่ในมุมที่ keep look เขาอาจจะแสดงออกภายนอกว่าเขาเฉยๆกับคุณ เขาดูนิ่งๆ เขาไม่ได้ take action อะไร คุณทักมาก็ทักตอบ คุณไม่ทักก็นานๆทีเขาก็ทักมาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วคนคนนี้นะคะ ภายในใจอะเนี่ยเห็นไหมคะ Queen of Cup กับ King of Cup คุณเป็นคู่กัน แล้วคุณมีความน่ารักใจดีเหมือนกันเลย จริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีความตะมุตะมินะ เป็นพ่อหมีใจเกเรนะคะเนี่ย เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่อยากจะเปิดเผยนั่นแหละ หัวใจที่มีให้กับคุณนะคะ แต่เหมือนกับเขาต้องพยายามเหมือนเขาต้องพยายามคีปลุกของเขาเองอะนะคะ ไม่รู้ว่าจะกลัวเสียฟอร์มหรือว่าอย่างไรนะคะ ด้วยความที่เขาก็คงจะดูคุณไม่ออกว่าที่แท้แล้วนั้น คุณสนุกร่าเริง คุณสดใสมีเสน่ห์คุณทำงานเก่ง แล้วคุณก็เป็นคนฉลาด แบบนี้คุณจะชอบเขาไหม ถ้าคุณเห็นเขาในมุมที่เป็น King of Cup คุณจะคุยกับเขาอยู่หรือเปล่า เพราะว่า King of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของคนคลั่งรักเลยนะคะ เขาคงกลัวว่าเขาจะเสียฟอร์มนะคะ ว่าถ้าเปิดเผยว่ารักคุณหรือคลั่งคุณมากแค่ไหนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นของเล่นหรือเปล่านะคะ อะไรแบบนี้นะคะ นี่เป็นความคิดของเขานะคะ เหมือนกับเขามีความรู้สึกอยากจะให้คุณนั้นภูมิใจในตัวเขา แล้วก็มองเขาเป็น Emperor อะเป็นคนที่มีความ smart เป็นคนที่มีความน่าเกรงขาม น่าเกรงใจแบบนั้นตลอดเลย ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่อยากจะออกมานะคะ นี่พลิกออกมาไพ่ Knight of Pentacles นะคะ สถานการณ์อันใกล้นี้มีเกณฑ์สูงมากเลยที่เขาจะสารภาพรักกับคุณนะ พลังงานเขานะคะ จาก Emperor แล้วก็กลายมาเป็นอัศวินเหรียญนะคะ เขาลดพลังงานลงมาเพื่อที่จะเข้าถึงคุณให้มากขึ้น เนี่ยสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขายังเก็บซ่อนความปรารถนาที่มีต่อคุณเอาไว้ ยังซ่อนความคลั่งรักที่มีกับคุณไว้นะคะ เขาอาจจะสูญเสียคุณไป พอดูแล้วเนี่ยก็อาจจะมีพลังงานอื่นๆที่ดูแล้วอยากจะคว้าหัวใจคุณไว้เช่นกัน เนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของ Knight of Pentacles เนาะอาจจะเป็นคนที่เขามี อายุ รุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณอะไรแบบนั้นนะคะ หรือคนที่เขาอยากจะ เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาจะต้องลดอีโก้อะลดอีโก้ลงมา เพราะเขา ไม่อยากจะเสีย ความรู้สึกเสียความสัมพันธ์นี้ไป แล้วก็ไม่อยากที่จะเสียโอกาสนะคะ ที่จะได้สานความสัมพันธ์นี้กับคุณ โอ้ใช่เลยนะคะไพ่ Seven of Swords นะ ความคิดที่เขาซ่อนไว้ สิ่งที่เขาปิดไว้ในใจนี่แหละก็คือความที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้น มันทะลุ ล้นออกมานอกหัวใจเขาหมดแล้วมันไหลหลั่งออกมา มันเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกกับคุณให้รู้เหลือเกินเลยค่ะ อยากจะขอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแบบนั้นเลย เขาเหมือนกับทนเก็บความรู้สึกนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เป็นความรู้สึกที่มันอัดอั้นนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ คุณกับเขาเนี่ยเป็นโชคชะตาสุดท้ายแล้วนะคะ เหมือนกับโชคชะตาเนี่ยกำลังบีบให้เขารู้สึกว่า เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว นะคะ เขาจะอยู่ในจุดที่มีอีโก้กับความรักไม่ได้แล้ว เพราะพลังงานของคุณเน่ยเป็นพลังงานของคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ต่อให้คุณไม่ได้ลงเอยกับเขา ก็มีคนที่เขารอคอยที่จะมาจีบคุณหรือรอคอยที่จะมาแสดงความรักมอบความรักให้กับคุณนะคะ มองว่ามีด้วยนะคะเนี่ย คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่ง เหมือนกับโชคชะตาเนี่ยแหละค่ะ พัดคู่แข่งเข้ามาให้เขารู้ว่า ถ้าเขายังเป็นแบบนี้นะ ยังซ่อนความคลั่งรักเอาไว้ไม่แสดงออกมาเนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะสูญเสียคุณให้คนอื่นไปก็ได้นะคะ เรามาดูกันหน่อยนะว่าไพ่ The Emperor คนนี้นะคะ เขาลักษณะเป็นยังไงอีกนะคะ เขาเป็นเช่นไร โอ้ที่แท้แล้วเป็นพลังงานของคนที่มีหัวใจรักที่ มีความสนิทเสน่หาคุณมากๆเลย เขามี passion กับคุณมากนะ คนคนนี้เป็นคนชอบฟังเพลงด้วยนะคะ เป็นคนชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลง มีหัวใจที่เป็น เสียงดนตรีอะนะคะ เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วก็มีความสุข จริงๆแล้วพลังงานเขาเนี่ย เป็นเด็กถือไม้เท้า คือคนที่มีเสน่ห์ คนที่มีความน่ารักสดใสในตัวเองนะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ยเห็นไหมรักล้นใจเลย เขารักคุณจริงๆนะคะ คนคนนี้อยากจะยื่นความรักให้กับคุณ อยากจะแสดงให้รู้ว่ารักคุณมากแค่ไหน แล้วก็ทนเจ็บทนเก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ มองว่าเขารักคุณจนใจเจ็บน่ะ <laughs> ต้องบอกว่ารักคุณจนใจเจ็บ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยมากับ10ดาบนะคะเป็นพลังงานของคนที่ทรมานตัวเองใต้หน้ากากของ passion ที่มีกับคุณอย่างเต็มที่เลยแต่ ปิดเอาไว้ไม่แสดงออกมาภายใต้หน้ากากของ Emperor นะคะ เรามาดูกันหน่อยนะคะว่า พลังงาน The High Priestess นะคะ พลังงานของคุณเนี่ย ราชินีพระจันทร์นะคะ คุณมีความลึกลับอะไรที่คนคนนี้เขาอยากรู้นะคะ ที่เกี่ยวกับตัวคุณ ไพ่ Knight of Wands ค่ะ ไพ่ของการ take action คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น แล้วคุณก็ทำอะไรแบบที่เหมือนกับว่า เป็น เรื่องที่ง่ายกับสำหรับคุณไปหมดเลยอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะ take action อะไร คุณดูนิ่งๆ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำ ประสบความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะมี ถ้วยรางวัลหรือใบประกาศนียบัตรหรืออะไรเนี่ยค่ะ ที่แสดงให้คุณ เห็นถึงศักยภาพอะค่ะ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ แล้วดูคุณนิ่งๆ เงียบๆ แบบนี้ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย คุณทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย คุณเป็นคนที่มีความเป็น hyperactive ในตัวเอง ไพ่ Death ค่ะ คุณอาจจะกำลังเพิ่ง จบความสัมพันธ์มาหรือจบ มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คนคนนี้เขาเฝ้ามองดูคุณนะ เขาอาจจะมองดูคุณตั้งแต่คุณยังมีความสัมพันธ์เก่าๆอยู่เลยก็ได้นะคะ เนี่ยเขามองว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะ รู้สึก อยากจะใช้เวลาอยู่คนเดียวเงียบๆ หลังจากที่คุณจบความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีความเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆอยู่นะคะ นี่ไพ่ The Death นะคะ ไพ่ Death แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าใครได้พูดคุยกับคุณนะคะ ต้องหลงเสน่ห์คุณจนไปไหนไม่ได้เลย ไปไหนไม่รอดแน่ๆนะคะ โอ้ไพ่ Six of Cups ค่ะ คุณเป็นคนใจดี มีเกณฑ์มากๆเลยนะคะว่าไพ่ Death และก็ Six of Cups เนี่ยนะคะ จะเป็นในเรื่องราวของคนที่ เคยคุยกันแล้วจบกันไปหรือพักความสัมพันธ์กันไป หรือหยุดนิ่งกันไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาในวันที่คุณรู้สึกจะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกของคุณหรือว่าคุณก็จะนิ่งๆกับเขาไปแล้วอะนะคะ อาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้ เพราะว่าพลังงานของเขามีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มี Death ที่พลังงานของคุณนะและ Six of Cups อีกนะคะ เป็นคน ที่คุณรู้จักคนในประเด็นคนเก่าๆได้เลยนะคะ หากไม่ใช่นะคะ หากเป็นพลังงานที่คุณเพิ่งเจอกันแล้วเป็นแบบนี้เลย คุณไม่รู้จักกันมาก่อน ใครคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณตั้งแต่อดีตชาติได้นะคะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับคุณกับเขาเป็นพลังงานที่ตรงกันนะคะ เพราะว่าไพ่ตัวตนที่ถามถึงเนี่ย Page of Wands กับ Knight of Wands นะคะ อัศวินไม้เท้ากับเด็กถือไม้เท้า ก็เป็นคนที่มี passion ในตัวเอง มีความกระตือรือร้น เวลาทำอะไรก็จะทำแบบเต็มที่เลย แล้วไพ่ Death กับไพ่ Six of Cups มาเนี่ย เขามองว่า เหมือนกับเขารู้จักคุณมานานเขารู้สึกคุ้นเคยกับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ของตัวคุณนั่นแหละที่เพิ่งจะจบกับพลังงานในอดีตมาแล้วรู้สึก เหมือนกับ คุณอยากจะใช้เวลาอยู่นิ่งๆของคุณคนเดียวแต่คนคนนี้เขาอาจจะกังวลว่าคนเก่าของคุณจะยังไม่ปล่อยคุณแบบนี้ก็ได้นะคะแต่มองว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณรู้จักเป็นคนในประเด็นเก่าๆของคุณนั่นแหละนะคะที่ต้องการที่จะ กลับมา take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่รู้แล้วว่าคุณยังจะต้องการเขาอยู่หรือเปล่าเหมือนคุณไปโฟกัสพลังงานอยู่กับการทำงาน ไปแล้วอะนะคะ มาดูกันหน่อยไพ่ King of Cup นะคะคนใจดีคนนี้นะคะทำไมถึงไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปัญหา นะThe Moon เขาต้องเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณไว้นะคะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้ เหมือนกับ ยังไม่ได้มี commitment หรือคุณไม่ได้ให้สถานะอะไรกับเขา นะคะคุณอาจจะอยู่ในช่วงอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองดูเหมือนคุณก็ไม่ค่อยจะสนใจเขาเท่าไหร่ด้วยนะคะพลังงานคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่เขาเลยไม่ได้มีความเขาเรียกว่าอาจจะคุณไม่ได้มีความรู้สึก มากอย่างที่เขารู้สึกอะค่ะคุณอาจจะเดาทางเขาไม่ถูกเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็น Emperor นะคะ เขาก็อาจจะดูวางท่ากับคุณก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค ถ้าเขาเป็นแบบนี้คุณก็อยู่สวยๆอยู่เฉิดฉายของคุณ นะคะเขาก็เลยไม่กล้าที่จะ take action เนี่ยแต่ไพ่ The Moon นะคะเป็นไพ่ของจิตวิญญาณความรู้สึกผูกพันกันลึกซึ้งเป็นความรู้สึกที่คนคนนี้ เขาคลั่งรักคุณขั้นสุดเลยนะคะไพ่ The Moon เนี่ยนะ เนี่ยใช่เลยนะคะเป็นคนเก่าของคุณได้เลยเนี่ยอยากกลับมาหาคุณคนที่มีประเด็นกันเป็นคนคุยก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสถานะแฟนนะเพราะว่าไพ่ก็ยังไม่มี Two of Cup อะไรออกมานะคะไพ่เกี่ยวกับในเรื่องความรักเนี่ยนะคะเป็นไพ่การจบแล้วก็การกลับมาการวนกลับนะคะอาจจะเป็นคนคุยนั่นแหละค่ะคนคุยเก่านะคะเป็นคนคุยคนที่รู้จักกันคนที่มีประเด็นกันอะไรแบบนั้นนะคะคนคนนี้เนี่ยแหละนะเขาอยากกลับมาหาคุณคิดถึงคุณมากๆเลยแต่ก็ยังมีอีโก้นะยังมีอีโก้มีอัตตาอยู่นะคะ นะมาดูกันไพ่ Knight of Pentacles นะคะ สถานการณ์ที่เขาอยากจะสารภาพรักอยากจะขอความรัก เขากลัวว่าเขาจะเจ็บปวดหัวใจไพ่สามดาบอาจจะเคยทำให้คุณ เสียใจมาก่อนอาจจะเคยทำให้คุณตกอยู่ในการเป็นตัวเลือกก็ได้นะคะไพ่สามดาบนะคะและไพ่การหยุดพักกันไปมีกรณีที่เป็นการหยุดพักกันไปกับกรณีที่เขาอาจจะมี ตัวเลือกมี choice นะคะในอดีต หรืออาจจะเป็นคนที่เจ็บปวดหัวใจมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วพลังงานเนี่ยหยุดนิ่งกันไป พักความสัมพันธ์กันไป เป็นคนเก่าๆแน่นอน คนในอดีตของคุณนะคนที่มีประเด็นกันเลยนะคะเนี่ยนะคะ มีประเด็นของการหยุดพักนิ่งๆกันไปห่างกันสักพัก แล้วก็มีในเรื่องของเนี่ยค่ะสามดาบ การทำให้อกหักเสียใจ คนที่ทำให้รู้สึกไม่เป็นที่รักผิดหวังนะคะ แล้วก็มีความ ตรอมใจนะคะ เขาอยาก take action เนี่ยเห็นไหมคะ เขาอยากจะ take action อยากจะลุย อยากจะลุยเปิดเผยหัวใจไปเลยนะคะ แต่สถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับ เขากำลังละล้าละลังว่าจะทำยังไงดีทำได้แต่เพียงสองคุณเนี่ยเจ็ดดาบนะคะ เรามาดูกันนะว่าไพ่เจ็ดดาบ ในตอนนี้เนี่ยเขามีความคิดอะไรที่ซ่อนไว้นะคะไพ่เจ็ดดาบของคนที่คลั่งรักคุณ โอ้อยากขอความรักแล้วคุณเป็นที่หนึ่งนะเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วเป็นไพ่ The One เลยเนี่ย เป็นไพ่เหรียญช็อกโกแลตที่ปอกออกมาแล้วด้วยนะคะ เหรียญทองปอกออกมาเป็นช็อกโกแลตหวานเนี่ยเห็นไหมคะ ภายใต้สิ่งที่ดูเลอค่ามีค่า แต่ข้างในนั้นคือความหวานหอมละมุนละไมค่ะ คุณเป็นคนที่มีค่าเป็นคนที่ดีต่อใจเขา เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยพบเจอและที่ผ่านมา เขาอาจจะมองข้ามคุณไป มองข้ามคุณค่าในตัวคุณไป เหมือนกับ พลังงานที่เป็น Emperor นะคะ เขาก็จะ มองว่าตัวเขาเองนั้น สามารถที่จะมีความรักได้แบบ ไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาอะไรมากมายสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดจะจริงจังในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้ แต่ด้วย เป็นโชคชะตาและพรหมลิขิต The Wheel of Fortune เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เขานั้นกลับมามองถึงสถานการณ์ที่ละเลยคุณไปในอดีตนะคะ เนี่ยกลายเป็นว่าที่แท้แล้วคุณคือหนึ่งเหรียญคือคนที่มีค่าคนที่ดีต่อใจ คนที่เขา เผลอโยนทิ้งความสัมพันธ์ไปแล้วไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะรักษาคุณเอาไว้ สุดท้ายแล้วนี่นะคะ Strength ความมั่นคงมาค่ะไพ่ Strength นะคะเป็นไพ่ของชาวสิงห์นะ คนคนนี้นะคะเขารู้สึกว่าถ้าเขากลับมาคราวนี้นะเขาจะยอมคุณเลย คนคนนี้จริงๆแล้วเวลามีความรักเนี่ยเป็นคนที่ยอมคนรักมากๆนะคะ และ The Tower ใช่เลยค่ะ เขารู้สึกว่าเขานั้นพลาดไปแล้วนะคะ ที่ทำให้หัวใจคุณนั้นพัง ทลายลงมา เหมือนกับในตอนนี้คุณยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แล้วคุณก็พร้อมที่จะพังเขาได้เหมือนกัน เหมือนกับในตอนนี้เนี่ย คุณไม่ได้สนใจแล้วว่าคุณจะเป็นที่รักของเขาหรือเปล่านะคะ แต่เขาเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่กลับมาคลั่งรักคุณสุดๆเลยนะคะ เรามาดูพลังงานของไพ่9เหรียญกันค่ะ ไพ่9เหรียญอยากจะบอกอะไร โอ้เขาต้องพยายาม คนคนนี้เขามองว่าตอนนี้เนี่ยคุณโสดแล้วคุณก็เฉิดฉายมากเลย เขาคงจะต้องพยายามในความสัมพันธ์นี้เยอะมากๆ คงจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะมากๆเลยสำหรับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยในตอนนี้มีคนน่าจะมีคนลุมจีบคุณเยอะมาก คุณเป็นที่สนใจแล้วคุณโดดเด่นจริงๆนะคะ ตัวเขาอยากจะปกป้องความสัมพันธ์นี้นะ ไม่อยากจะสูญเสียคุณไป เดี๋ยวเขาจะ take action ค่ะ มองว่า ต้องใช้ความพยายามมากๆเลยในความคิดของเขานะ ว่าจะได้คุณกลับคืนมาเนี่ยไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะคุณอาจจะไม่ได้ใจดีกับเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนใจดีอยู่แหละ แต่คุณไม่ได้โฟกัสที่เขาแล้วอะนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยจริงๆเลยคนที่มีค่าคนที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง แล้วคุณอยู่ในจุดที่มั่นคงแล้วด้วยนะคะ ในตอนนี้นะไพ่ Eight of Cups ค่ะโอ้เป็นพลังงานการเดินจากไปนะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่าในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไป ไม่ว่าเขาจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็อยู่ของคุณได้ คุณตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเองราชินีเหรียญ แล้วคนที่เคยเดินจากคุณไปเนี่ยค่ะ คนที่เคยหันหลังจากคุณไป คนที่เคยเทคุณไปเนี่ย Eight of Cups กำลังจะกลับมาพยายามอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่เขาเป็นโชคชะตาของคุณนะคะ คนคนนี้เหมือนมีโชคชะตาที่จะต้องเมินคุณอะคนที่มีโชคชะตาที่เห็นคุณแล้วรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้ประทับใจในครั้งแรก หรืออาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นไปได้ เลยละเลยคุณไปแล้วนี่เหมือนกับเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาว่าเขาจะต้องยอมคุณเนี่ย Strength นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นพลังงาน Emperor เก่งมาจากไหนยังไงแล้ว คนคนนี้มีดวงชะตาที่จะต้องยอมคุณ และนี่ค่ะ แน่นอนเลยคนทางไกลนะ การติดต่อสื่อสารเขาอยากติดต่ออยากทักทายมาหาคุณนะคะไพ่เด็กถือดาบ การตามส่องการมองดู เขาส่องคุณหนักมากเลยค่ะในช่วงนี้ นี่แหละค่ะ คนที่เขาคลั่งรักคุณ คนไกล คนต่างชาติ คนที่มีประเด็นกัน คนคุยเก่า คนที่เคยจบกันไป คนที่เคยทอดทิ้ง คนที่เคยเทคุณ คนคนนี้แหละนะคะ ที่คลั่งรักคุณนะคะ คนที่คุณก็รู้ว่าใครนั่นเองนะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นการอ่านไพ่แบบที่แนวที่กระจัดกระจายนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเขาคนนี้เนี่ยยังรักคุณแล้วก็คลั่งรักคุณอยู่มากๆเลยนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ